สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง MangMangPlay นะคะ ก็เป็นคิวของคุณแม่นะคะ ที่จะพาชิมของอร่อยนะคะ ของดีนะคะ ของอำเภอกำแพงแสนนะคะ จังหวัดนครปฐม นั่นก็คือเค้กโบราณบานเย็นนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือเมื่อวานนี้คุณแม่ก็ได้ไปซื้อนะคะ แวะ ศูนย์อาหารหนองพงนกนะคะ ก็ได้ไปซื้อของดีนะคะ ก็คือเค้กที่เด็กๆชอบมาก ก็คือจะเป็นเค้กโบราณรสส้มนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นไส้เป็นแบบเป็นครีมนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะมาเปิดกล่องนะคะ รีวิวให้ดู อันนี้นะคะ นี่นะคะ เค้กโบราณบานเย็นนะคะ ก็จัดทำใน ที่หมู่บ้านนะคะหนองตำบลสระสี่มุมนะคะอำเภอกำแพงแสนนะคะ คือหมู่บ้านหนองพงนกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เปิดเลย ตั้งแต่ ทานเค้กโบราณมาคุณแม่ก็ พอได้มาทานเค้กโบราณบานเย็นของหนองพงนกนี่คุณแม่ก็ติดใจมากเลยอ่ะคุณแม่ให้ดู ก่อนนะคะ ใน1กล่องก็จะมี6ชิ้นนะคะ ราคาก็อยู่ที่70 บาทต่อกล่องนะคะ ซึ่งอร่อยมากนะคะ ตกชิ้นหนึ่งก็ประมาณ10กว่าบาทเอง แต่รสชาตินี้อร่อยเวอร์เกินราคานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีแยมรสส้มแล้วก็หน้าครีมเราจะหยิบขึ้นมา1ชิ้นนะคะ ค่ะหยิบ1ชิ้นนะคะ โอ้ยเอามาวางจานตรงนี้ นี่นะคะโอ้โหดูใส่ แยมส้มนะคะ คือเค้กของเขานะคะก็คือจะไม่เหมือนเค้กโบราณทั่วไปนะคะ เป็นเค้กที่แบบเนื้อเค้กเนี่ยจะเป็นเหมือนเนื้อนุ่ม นุ่มมากเลย นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะโหดูแบบเหมือนเนื้อเค้กที่เราทานในห้างอะค่ะ คือจะออกนุ่มๆไม่ได้แข็งเหมือนเค้กโบราณทั่วไปนะคะ แล้วก็ให้ไส้แยมก็เต็มที่นะคะ ครีมก็เต็มที่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะ เอามีดนะคะ เดี๋ยวลองผ่าให้ดูถึงเนื้อเค้กด้านใน ขอหั่นเค้กหน่อย ว้าว นิ่มมาก หั่นง่ายมากเลยค่ะ ให้ดูชิ้นนี้ละกัน นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อเค้กนะคะ จะเป็นเหมือนเนื้อเค้กคล้ายๆกับ เหมือนนิ่มๆอะค่ะคุณแม่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนหรือเป็นแบบเนื้อเค้กสปันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันนิ่มมาก อร่อยมากเลยนะคะ เป็นของดี OTOP ของจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็คือใครผ่านมานะคะ หรือมาเที่ยวที่อำเภอกำแพงแสนนะคะ แวะเที่ยวที่มหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนแล้วก็แวะซื้อของฝากได้นะคะ ก็คือเค้กหนองพงนกนะคะ เขาก็จะอยู่ขายตามร้านนะคะ ก็จะมีร้านวันนัดก็มีนะคะ หรือว่าอยู่แถวแบบตามปั๊มก็ในพวกคาเฟ่อเมซอนนะคะ ก็จะมีเค้กอันนี้เป็นของขายนะคะ ขายฝากในนั้น แล้วก็ส่วนถ้าเกิดทางเมืองกาญมานะคะ ก็จะมีศูนย์อาหารของเค้กหนองพงนกก็สามารถแวะซื้อได้ รับรองนะคะจะติดใจท่านใดที่ชอบทานเค้กโบราณอยู่แล้วได้มาทานเค้กโบราณของโบราณบานเย็นอันนี้นะคะ ก็จะชอบมากติดใจมากเหมือนคุณแม่ เพราะคุณแม่กิน1ชิ้นนะคะ จะไม่พอจะรู้สึกว่าเหมือนเบรกจะแตกนะคะ คือเดี๋ยวจะหมดนะคะ ในกล่องนี้มี6ชิ้น อร่อยจริงๆค่ะ แล้วยิ่งเก็บแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วออกมาทานนะคะ ตรงเนื้อครีมเนี้ยจะอร่อยมาก จะแบบมีความแข็งนิดๆนะคะ ของเนื้อครีม แล้วก็หวานแต่หวานไม่มาก มีความมันอร่อย แล้วก็ตัดกับแยมนะคะ ซึ่งเป็นแยมรสส้มนะคะ อร่อยมากค่ะ ท่านใดนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาที่จังหวัดนครปฐมก็แวะมาอุดหนุนที่เค้กโบราณบานเย็นได้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ขอจบการรีวิวแล้วขอไปมัมเค้กที่หั่นไว้ก่อนนะคะโอ้น่ากินมากเลยอะขอชิมแล้วอดใจไม่ไหวแล้วค่ะงั้นคุณแม่ก็ขอจบการรีวิวนะคะ เค้กโบราณบานเย็นไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากลิ้มรสชาติว่าอร่อยเหมือนที่คุณแม่บอกหรือเปล่า จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็มานครปฐมก็มาแวะซื้อกันได้นะคะ